หันมาทานถั่วเพื่อช่วยโลกกันดีกว่า การรับประทานถั่วไม่แค่เพียงมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ยังดีต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะ วัวจะปล่อยก๊าซมีเทนออกมา เนื่องจากกระบวนการย่อยอาหารที่ก่อให้เกิดการหมักในลำไส้ ก๊าซมีเทนส่วนใหญ่จะถูกปล่อยออกมาจากการเรอ และผายลม ปริมาณก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากที่ผลิตโดยวัว มีปริมาณเทียบเท่ากับมลพิษที่เกิดจากรถยนต์เลยค่ะ นอกจากนี้ในขณะที่กำลังโต ถั่วก็จะดึงไนโตรเจนออกจากอากาศได้โดยตรง และเปลี่ยนเป็นสารอาหาร ซึ่งหมายถึงการลดปริมาณเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ใช้ในการผลิตไนโตรเจนเพื่อสร้างสารอาหารเหล่านี้ การปลูกถั่วก็ยังประหยัดน้ำมากกว่าการเลี้ยงวัวด้วย ถั่วสามารถมอบสารอาหารที่คล้ายกับเนื้อวัวให้กับมนุษย์ โดยไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานประเภทสอง โรคหลอดเลือดสมองตีบ และมะเร็งลำไส้ใหญ่ นักวิจัยเผยว่าการเปลี่ยนจากการทานเนื้อวัวไปเป็นถั่ว อาจจะช่วยให้สหรัฐบรรลุเป้าหมายการลดมลพิษได้ภายในปี สองพันยี่สิบ การวิจัยอีกชิ้นแนะนำให้ทานจิ้งหรีดและหนอนนกแทนเนื้อสัตว์เพื่อช่วยสิ่งแวดล้อม แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าอย่างไร จะยอมเลิกทานสเต็กไปเคี้ยวถั่ว จิ้งหรีดหรือว่าหนอนนกหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ